สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ วันนี้พวกพี่จะมาสอนเรื่องสัญลักษณ์จราจรบนท้องถนนนะครับ โดยมีสมาชิกดังนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมนายปฏิพัฒน์อุดมเวชเลขที่แปดครับ
สวัสดีครับ พี่นายราเมศวร์ ดาศรีเลขที่สิบห้าครับ
สวัสดีครับพี่นายพัฒนศักดิ์จุลศาสตร์ครับเลขที่สิบเอ็ดครับ
สวัสดีครับ พี่นายเอกพลสันเทียครับ เลขที่สิบเก้าครับ ครับ ซึ่งปัจจุบันสัญลักษณ์จราจรบนท้องถนนของเราได้มีมากมายหลายชนิด ซึ่งพวกพี่จะมาสอนน้องๆ แต่น้องๆอาจจะไม่มีความรู้หรืออาจจะมีความรู้มาบ้าง พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่วันนี้พวกพี่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์จราจรนะครับ โดยมาเริ่มที่ประเภทของสัญลักษณ์จราจรกันก่อน
ประเภทของเครื่องหมายสัญสัญลักษณ์จราจรนะครับ ประเภทที่หนึ่งควรทำตามครับ ก็คือห้ามกลับรถและห้ามเลี้ยวขวาครับ ประเภทที่สองประเภทแจ้งเตือนนะครับ อย่างเช่น ป้ายก่อสร้างครับ ประเภทที่สามประเภทแนะนำนะครับ ครับผม
เรามาเริ่มกันที่ป้ายแรกเลยนะครับ ป้ายแรกให้รถให้รถทุกชนิดหยุดเมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้วจึงเคลื่อนรถผ่านไปได้นะครับ ป้ายที่สองครับ ให้ผู้ขับรถทุกชนิดหยุดเพื่อให้เลนข้างหน้าขับผ่านไปก่อนนะครับ ป้ายที่สามครับ ห้ามรถยนต์ขับผ่านนะครับ ป้ายที่สี่ครับ ห้ามมีให้รถทุกชนิดที่มีความสูงเกินขับผ่านนะครับ ตามที่ป้ายกำหนดเอาไว้นะครับ ป้ายที่ห้าครับคือป้ายสัญญาณไฟจราจร ให้ปฏิบัติตามสัญญาจรอย่างเคร่งครัดด้วยครับ ป้ายที่สี่ครับ ทางข้างหน้าเป็นทางแยกที่มีวงเวียน ให้ขับรถ ให้ขอโทษครับ ให้ลดความเร็วเพื่อขับผ่านอย่างปลอดภัยนะครับ ป้ายที่ห้าครับ ทางข้างหน้าลื่นหรือมีทางเปียกให้ขับรถอย่างปลอดภัยเป็นกรณีพิเศษครับ
ครับป้ายต่อไปนะครับคือป้ายสิ้นสุดเขตก่อสร้างก็คืออีกร้อยเมตรข้างหน้าเขตก่อสร้างจะสิ้นสุดลงนะครับ และป้ายนี้ก็คือป้ายที่พ้นข้อบังคับตามกฎหมายนะครับ ก็คือป้ายที่ผ่านป้ายก่อนหน้าป้ายนี้นะครับ จะไม่มีผลต่อกฎหมายในทางข้างหน้าครับ ป้ายต่อไปนะครับก็คือป้ายที่แสดงจุดกลับรถนะครับ ป้ายต่อไปคือ เป็นบริเวณที่ต้องขับรถตามที่ป้ายบอกนะครับ หรือต่ำกว่า ครับและนี่คือส่วนหนึ่งของป้ายทั้งหมดที่พี่เอามานะครับ ซึ่งจะมีอีกมากมายหลายป้ายนะครับ เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไว้ในเอ่อแบบสอบถามที่พี่ให้ทำต่อไปนะครับ
แค่แบบสอบถาม
ครับทำแบบสอบถามเลยครับ เสร็จแล้วก็บอกพี่ได้นะ มีใครเสร็จยังครับ ส่งให้พี่ได้เลยนะ เดี๋ยวได้เสร็จ
นะครับ แล้ววันนี้สำหรับการสอนของพวกพี่ในวันนี้ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ